โอ้วันนี้กดมาเจอกับแต้ม 1,400 นะ หมากรุกเกมเร็ว 3 ทีบวก 2 วินะครับทุกคนนะ อีกฝ่ายนี่น่าจะม้าโยงขวานะชัดเจนมาก เฮ้ยน่าเดินนะเนี่ยเบี้ยสูงหน้าเม็ดไม่ได้เดินหลายเกมแล้วขอสักหน่อย อ่ะขอสักนิดนึง ม้า ไม่เดินม้าเว้ย ตานี้แล้วกันนะทุกคน อ๋อเดินเม็ดต่อเว้ย เฮ้ย หมากบ้าเลยวะเนี่ย ขยับหนีครับเดินม้าก็ได้ เฮ้ยหมากแปลกๆอะเนี่ย เมตาใหม่วะเนี่ย <laughs> เบี้ยสูงแบบใหม่นะทุกคน เฮ้ย เหลือเชื่อทุกคน ไม่นะเราจะไม่เอาโคนกินนะครับ ถ้าเราเอาโคนกินเนี่ยตรงกลางเขาจะได้ใช้นะแบบเนี้ยเบี้ยสูงเขาแก้ไม่ได้ละและตรงเนี้ยคือเขาเป็นรองหน้าเบี้ยเบี้ยนอกเบี้ยในนะรูปทรงนี้คือแบบแทบไม่ต้องถอดเลยคือมั่นใจว่าผมน่าจะเดินถูกนะ คือไม่ต้องถอดเลยมากเลย แล้วขุนไปยืนตรงไหนแค่นั้นนะขุนยืนตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่ามันหมานขุนยืนม่วนๆตรงนี้ ถ้าผมยกม้าไปต่อจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยกม้าไปต่อแบบงงๆไปเลยนะ ตรงนี้กิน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 อ๋อจริงๆปากมันพอแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเขาจะสไลด์โคนขึ้นมาเล่นแน่ๆลองเอา เรือกดแบบ จิตวิทยาหมู่ดูก่อนนะเผื่อเขาจะแบบพลาดอะไรอย่างงี้ โอ้ยทางนี้สบายแล้วอย่างนี้เราทิ่มเราบล็อกโคนได้เขาไม่มีม้าเลยนี่ใช่ไหมเขาไม่มีม้าแล้ว นี่บล็อกโคนแบบนี้เลยเขาไม่มีม้าในการแบบควบคุมเบี้ยสูงเราแล้วนะครับ ม้าตัวปกติมันจะต้องแบบโยนมาแก้เบี้ยสูงไหมอันนี้มันไม่มีไง นี่เราก็เซเซขึ้นไปนะเขาแทงมาก็ไม่มีอะไรนะ จบไป เขาแทงมาตัวเนี้ยจะเป็นจุดอ่อนในอนาคตนะเราก็ถอยโคนนะม้วนๆซื่อๆของเราปกติ คือตัวนี้เป็นจุดอ่อนโคนต้องยืนเฝ้าตรงนี้ไงในขณะที่ม้าเราโยกไปไหนก็ได้นะเดี๋ยวว่าว่างๆก็จอยๆวนกลับมาจับใหม่อะไรเงี้ย แต่ฝ่ายตรงข้ามเขาแบบเดินบ่ได้อะ ทีนี้ เริ่มหมดตัวเดินแล้วนะ เริ่มหมดไอเดียแล้ว หมดมุกเอาไงดีอะ ลองแบบต่อม้าดูไหมถามแบบซุยๆมั่วๆดูอะ พี่อยากแลกม้าผมเปล่า อะไรแบบเนี้ยเนี่ยถามแบบ ถามงงๆไปพี่แลกม้าไหมอย่างเงี้ยอันนี้คือความหมายที่เดิน ไม่แลกว่ะ <laughs> อีกฝ่ายไม่แลกเว้ย เราแลกไหม ยก แล้วก็ทิมเบี้ยตัวนี้นะ บล็อกเขาไว้นะแต่ผมตอนนี้ผมกำลังประมาณว่า กำลังพลผมมันยืนยากอยู่นะเนี่ยกำลังพลยืนยากนะเนี่ย ยก เอาแล้วไหม เกิดเหตุการณ์มั่วๆซุยๆแล้ว อันนี้ก็มั่วๆมาแล้วเนี่ย เริ่มมั่วแล้วนิดหน่อยแล้ว <laughs> เริ่มมั่วนิดหน่อยแล้วผมบอกเลย เริ่มมีอาการ มั่วแล้วมั่วนิ่ม <laughs> มีการมั่วนิ่มแล้ว ฟึบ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  ต้องม้วนโคนมาเล่นนะ น่าจะนะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเขาเดินเบี้ยมาเราเรือไปล็อก ไม่มีอะไรนะ อย่างนี้เรา เดินโคนม้วนไปล็อกก่อน โอ้ยน่าสนใจนะเนี่ย มันมีตาลุกคาดตรงนี้ แต่เราจะเขี่ยโคนออกจากสมการยังไงดี โอ้นี่เกมไวอย่าไปคิดเยอะ ขยับขยับเดินเดินนะม้วนๆ จับเบี้ย แล้วก็จับโคนอีกทีนึง ต้องวนทรงไปเรื่อยๆนะเนี่ย ดูท่าแล้วเนี่ย ต้องแบบวน เอ้ย ฝ่ายตรงข้ามเขา ให้โอกาสเราอะ สดขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่าวะ เพนี้ไม่ยาก กินแล้วก็โคนขาดนะครับ ได้เบี้ยฟรี อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะ ตานี้ไม่ยาก อ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่เอานะ เราก็ ยุกเข้าไปก่อนนะครับ ยุกเข้าไปก่อน ค่อยว่ากันใหม่ อย่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเดินเบี้ยไปเลย เดินเบี้ยไปเลย เขากินมาโคนเขาหลุดเขาไม่กล้ากิน เดี๋ยวเราแทงเบี้ยขึ้นไปก็เท่ากับว่าเราได้เบี้ยฟรีแน่นอนนะ ชัดเจน ชัดเจนแบบ Full HD ไม่มีอะไรในกอไผ่นะตานี้บอกเลย คือเราก็เดินม่วนๆของเราไปเรื่อยๆนะ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆไปนะ อีกฝ่ายทำอะไรบ่ได้นะ อ่ะ โอเค โคนหลุดนะ กินโคนไปนะ น่าจะมอบตัวแล้ว อ๋อ เขาจะเสริมกำลังบุกแล้วว่ะ ผมว่านะ จากประสบการณ์นะ จากเซนส์การเดินหมากรุกนะ น่าจะถอยม้ามาตานี้ มันผูกเบี้ยด้วยไง คือถ้าเขากินเสร็จ เรากินเขาเรือลงมาลุกใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็เอา เรือมากินใช่ไหม เขาแบบลุกมาเราก็ถอยโคน ลงมาได้ เขาเอาโคนเข้ามาแล้วก็ม้าตัดทิ้งไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราเล่นกันใหม่นะครับ คือตัวหมากมันพร้อมกับการชนะอยู่แล้ว ผมก็เคลียร์แบบง่ายๆอย่างเงี้ยแหละเคลียร์แบบไม่ต้องซับซ้อนนะ ที่เหลือเราก็ต้องมาระแวงว่าเขาจะเอาเรือลุกกินโคนเราไหมเราอาจจะต้องแบบเดินขุนขึ้นมาตานึงแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยมาผูกไงเดินขุนขึ้นมาแล้วก็ มาผูกใดๆว่ากันไปเดี๋ยวหาทางทีหลังนะนี่มันหมากรุกเกมเร็วก็เลยเดินไปก่อนนะค่อยว่ากันใหม่ ยุก ยุก ลุกแก้เซ็งนะติดตาลูกคาดพอดีเขาต้องแก้ตาลูกคาดก่อน เรียบร้อยนะ น่าจะตานี้นะ ยืดเรือแล้วก็ขังตา8เขาเลยนะแถว8เนี่ย ขังก็เลยขัง8เคสนี้เหรอ เคสนี้ถ้าเราไม่คิดอะไรมากเรา แทงเบี้ยให้กินฟรีก็ได้นะ เขายอมนะ โอเคสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วถ้าใครอยากสนับสนุนหนังสือหมากรุกไทยนะ เอาไว้สะสมเอาไว้เพิ่มเติมความรู้ด้านการเปิดหมากนะม้าโยงขวาสู้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางวันนี้มีเลยนะคู่มือหมากรุกไทยฉบับม้าขวาสู้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะรีบซื้อก่อนจะหมดนะมีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่มากมายใต้คลิปนี้ครับดูที่ลิงก์ดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับ